ไหนติดยังไงอ่ะ
ไม่นี่
เอาเอาปลาติดดิ ไหนติดที่รถยังไง
ไม่ใช่นี่ป๊อปปิด
เนี่ยมาติดรถเนี่ยเดี๋ยวปลาติดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ เนี่ยเอาไปติดที่รถคันเหลืองนะ เอาปลาวาฬไปติดดิ แกะได้เปล่า
ยังไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ป๊อป
ไม่ใช่ป๊อปปิด มันติดแต่ติดตูน
ไม่ไงนี่นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
นุ่นกระติกเกอร์ไง
นี่จะ เอาไปเลย
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวป้าไปติดเองนะ ป้าติดคนเดียวเลยนะ
ไม่เอา ไม่เอาอะ
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้
เออไปติดเอาไปติดรถเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปติดแล้วนะ
เอ้ย
ค่ะเอา A B C ไปติดดิ
ปิดป๊อปปิด
เออค่ะ ไหนติดตรงไหนเอาปลาวาฬไปติดรถให้หน่อย
ไม่
อ้าว
ไม่เอา เอา ไม่เอาเลย
เอาอะไรอ่ะ
ได้
ไหนอ่ะ
ไม่เอาเลย
ใหม่ลืมเอามาหรือเปล่า
ไม่เอามา
ฮะ ใหม่ไม่ได้หยิบมาหรือเปล่า อยู่กับยายหรือเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่
อะไรนะนั่นอะไรอ่ะ อันไหนหมุนมาป้าดูหน่อยไหนหมุนยังไงอ่ะ ไหนหมุนยังไงใช่เปล่ามาเล่นอย่างนั้นเหรอ
ไอ้
ใจเหรอ
ใช่
ไหนไหนไปถ่ายไหนส่องไงนะป๊าป๊าส่องไม่ถูกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ หมุนที่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยหมุนเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอาหมุน เอา ก็ทำไม่เหมือนป๊าป๊าเลย เนี่ยป๊าป๊าทำเออเออเออไอคนมันหัวดีอะ เออคนมันหัวดีอะ ไหนป๊าป๊าไปติดรถแล้วนะ ป๊าติ๊กเกอร์ติดรถแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวป๊าไปติดรถแล้วป๊าป๊าไปติดรถนะ
ไม่เอา
เอา A B C ติดรถนะ อ้าวแล้วป๊าจะเอาอะไรอ่ะ แล้วป๊าจะเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้ไปเถอะ
โอเคนี่โอเคค่ะ
เอาทำไมเลย
เอาจากอันเลยโอเคค่ะ ป๊าป๊าติดหมดเลยนะโอเคอันนี้ติดได้ไหม เอาป๊าป๊าเอาอันนี้ได้ไหม
ไม่เอาไม่ให้
ไม่ไม่อ่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้โอ้โห
นี่ป๊อปปิดของหนู
โอเคค่ะ แท็กก่อนแท็กก่อน โอเค
อ้าวที่ข้างหลัง